นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยน แบนเนอร์นะครับผมเปลี่ยนแบนเนอร์ ตรงนี้นะครับผมเป็นแบบ slide show นะครับผมแล้วก็ จะเปลี่ยนรูปผู้บริหารตรงนี้นะครับผม ก่อนอื่นถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ ให้เป็น slide show แบบว่า ภาพสไลด์นะครับ ก็ต้องติดตั้งนะครับ Plugin ก่อนนะครับ เข้าไปที่หลังบ้านนะครับแล้วก็ติดตั้ง Plugin Add new plugin เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ search นะครับคำว่า ไม่แน่ใจว่าชื่อว่า Meta Slider หรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ๋อชื่อว่าSlider Gallery นะครับผมตัวนี้นะครับ ชื่อเต็มเต็ม search คำว่าอันนี้ก็ได้ครับ Meta Slider นะครับ Meta Slider ตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับ install นะครับ Plugin ตัวนี้นะครับ ซึ่ง Plugin ตัวนี้นะครับจะเอาไว้ใช้ทำ slide show ในหน้าแรกนะครับก็ install นะครับ ในส่วนของภาพ สไลเดอร์นะครับ ภาพที่จะ ให้สไลด์นะครับมาที่ หน้าแรกนะครับก็ เตรียมไว้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียม ภาพไว้แล้วนะครับ นี่ผมก็เตรียมภาพไว้แล้ว กดนะครับ activate นะครับ Plugin นะครับก็ทำงานแล้วนะครับ Plugin ทำงานแล้ว กด refresh นะครับก็ จะเจอ Plugin นะครับ Meta Slider นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็อัปโหลดไฟล์นะครับเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับก็ คลิกที่เลือกหลายไฟล์นะครับ อันนี้ผมได้ทำไว้แล้วนะครับ ผมก็กด Open นะครับ รูปก็กำลังนะครับอัปโหลดเข้ามาใน เว็บเรานะครับ Upload complete นะครับ ไป1รูปละนะครับ ในระหว่างที่อัปโหลดนะครับ ผมจะไปที่ แก้ไขหน้าแรกรอนะครับ หน้าแรกแก้ไข โอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ no thank ก็ได้ครับ <coughs> รูปที่ ได้กำหนดไว้เบื้องต้นนะครับ ก็700 300นะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็รูปตรงนี้เราสามารถ สลับได้นะครับ แล้วก็ transition นะครับ ก็เป็นเอฟเฟกในการสไลด์นะครับ ก็สามารถมาปรับแต่งได้นะครับ ลองเล่นดูนะครับ แสดงผลบนมือถือแท็บเล็ตนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ ลูกเล่น Plugin ผมทำคลิปไว้นะครับ อีก channel หนึ่งนะครับ search คำว่า Meta Slider นะครับ ใน YouTube ได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็กด ตรงนี้ตั้งชื่อกันก่อนนะครับ ผมตั้งชื่อว่า สไลด์นะครับ สไลด์หน้าแรกนะครับ แล้วก็กด save โอเค เดี๋ยวเราจะเอาสไลด์ตรงนี้นะครับ ไป ใส่ไว้แทนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ลบออกเลยนะครับ กด delete นะครับเมื่อกี้ กด enter 1ครั้งนะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวก กดเครื่องหมายบวกแล้วก็ค้นหา Meta Slider นะครับ เจอแล้วก็คลิกเลย นะครับ ให้เรา select นะครับ เลือกนะครับ slider ที่ เราได้สร้างไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้ผมสร้างไว้เมื่อกี้ผมก็คลิกเลือกนะครับ มาแล้วนะครับ โอเค กดอัปเดตได้เลยนะครับ ไปดูที่หน้าแรก นะครับ เริ่ม สวยงามแล้วนะครับ ต่อไปจะมาเปลี่ยนรูปนะครับ ผู้อำนวยการตรงนี้นะครับ เปลี่ยนรูปผู้อำนวยการนะครับ ผมก็ ไปที่หน้าแรกนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ให้จิ้มที่ รูปตรงนี้นะครับ แล้วก็กดแทนที่ได้เลยนะครับ ซึ่งรูป นะครับ ผมก็ได้ทำเตรียมไว้แล้วเป็นรูป PNG นะครับผม พื้นหลังขาวนะครับ คลิกแล้วก็อัปโหลด ก็จะเป็นรูปนี้นะครับที่ผมได้ทำไว้ ก็กด Open นะครับ นี่นะครับมาแล้ว แล้วก็กดอัปเดตนะครับ ก็ไป refresh ดูนะครับ หน้าเว็บ นี่นะครับมาแล้ว ในส่วนของ โลโก้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ เปลี่ยนนะครับในส่วนของ สไลด์โชว์นะครับ แล้วก็รูปผู้อำนวยการก่อนนะครับ ตัวนี้ถ้าไม่อยากให้โชว์ก็ ไปที่แก้ไขหน้าแรกแล้วก็ลบตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ลบเลยแล้วก็กดอัปเดต refresh ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะหายไป นะครับ ส่วนโลโก้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอามาใส่นะครับ หรือใครไม่ใส่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะจิ้มตรงนี้แล้วก็ ไปทำโลโก้มาใส่นะครับผมไปทำโลโก้มาใส่ เลือกเนี่ยครับเลือกรูปโลโก้นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเอาเป็นคลิปถัดไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมไป เตรียมโลโก้นะครับ ไปเตรียมโลโก้มานะครับ แล้วก็ ทำคลิปสอนนะครับผมในคลิปถัดไปนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ ขอ แนะนำตัว Slider นะครับผม Meta Slider ตัวนี้นะครับ Plugin แล้วก็เปลี่ยนรูปผู้อำนวยการนะครับ ตรงนี้นะครับก่อน นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ